สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ก็มองว่า หลังจากที่ปิดยาววันแม่นะคะ ก็ยังคงต้องจับตาในส่วนของประเด็นต่างๆนะคะ ทั้งจากภายในเอง แล้วก็ในส่วนของปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อ ความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ ในหลายๆประเทศที่ ดูจะเป็นประเด็นให้ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยถูกกระแทกลงมานะคะ ตามแรงขายทำกำไร โดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยก็โดนค่อนข้างแรงเหมือนกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ประเด็นในเรื่องของการตอบโต้ระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกเนี่ยก็คงจะต้องดูความคืบหน้ากันต่อหลังจากรัสเซียเนี่ยก็มีการออกมาตรการในเรื่องของการกำจัด จำกัดการนำเข้าอาหารนะคะ จากทาง ฝั่งยุโรปเองแล้วก็อเมริกาเพื่อตอบโต้การคว่ำบาตร จากประเทศต่างๆในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทำให้กลับมาวิตกกังวลถึงผลกระทบที่มีต่อภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยสหรัฐก็มีการประกาศที่จะ เข้าโจมตีทางทหารในส่วนของกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงในอิรักที่มีการลุกคืบเข้าไปใกล้ๆหลายๆเมืองนะคะ ก็ เป็นประเด็นหนึ่งที่คงต้องจับตาความคืบหน้ากันต่อ แล้วก็มองว่าน่าจะสร้างความผันผวนให้ในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยในเรื่องของการประชุมกนง.ก็ มองว่าดูมีสัญญาณที่ดีนะคะ จาก การออกมาให้ความเห็นในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะ แม้ว่าจะยังคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง ก็มองว่าแรงกระตุ้นจากภาคการคลัง แล้วก็ในส่วนของภาค ท่องเที่ยวแล้วก็การส่งออกเนี่ย ยังน่าจะ อยู่ในระดับต่ำนะคะ ต้องอาศัยในเรื่องของแรงกระตุ้นทางด้าน นโยบายทางการเงินแล้วก็การคลังอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังดูมีความคาดหวังในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของ Fund Flow เองเนี่ยจะเห็นได้ว่าทิศทางเนี่ยชะลอการไหลเข้าค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในส่วนของตลาดตราสารหนี้เนี่ยต่างชาติเนี่ยขายออกมาในช่วง สี่ วันแรกของสัปดาห์ก่อนนะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาท ก็คงจะต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของเม็ดเงินลงทุนในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทิศทางการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นในบ้านเรา แต่ว่าก็มีเม็ดเงินจากทางกองทุนเข้ามาบ้างเหมือนกัน แล้วก็อาจจะช่วยประคองในส่วนของการพักฐานในช่วงนี้อยู่นะคะ ก็ โดยเฉพาะในส่วนของกองทุน Trigger Fund ก็น่าจะมีเข้ามานะคะ ในจังหวะที่ตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยพักตัวลงมา นอกจากนี้เนี่ยก็มองว่าในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆก็คงยังต้องจับตาในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อในในยูโรโซนนะคะ ว่าจะ เป็นประเด็นที่ทำให้ ตลาดเนี่ย เลือกที่จะเข้าไปถือในส่วนของดอลลาร์สหรัฐมากกว่าที่จะลงทุนในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงหรือเปล่านะคะ อมองแล้วในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ ก็แนวโน้มแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะมีปรับตัวลงไปก่อน ก็ดูที่ระดับ หนึ่งพัน จุดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่หลุดเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ก็แต่ยังมองว่ายังไม่น่าจะผ่านระดับ หนึ่งพันสามสิบสอง จุด แต่ถ้าหลุดระดับ หนึ่งพัน จุดก็น่าจะลงไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุด สำหรับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยมองว่าเป็นโอกาสในการที่จะเข้าไปเทรดในตัว เอส ห้าสิบ ยู สิบสี่ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในจังหวะที่ถ้าหลุด หนึ่งพัน จุดลงมาก็ short ตามลงไปทำกำไรที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะคะ แต่ว่าถ้ากลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสิบสอง จุดก็ให้ ปิดสถานะในฝั่ง short แล้วก็กลับเข้าเก็งกำไรในฝั่ง long อีกครั้งนะคะ ทำกำไรที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบห้า จุด แต่ขาดทุนที่ระดับ หนึ่งพัน จุดนะคะ ส่วนอีกตัวที่แนะนำเนี่ยก็คือมองในเรื่องของ ผลกระทบต่อความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศนะคะ ก็ทำให้ความต้องการที่จะเข้าไปถือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะมีแรงหนุนเข้ามานะคะในระยะสั้น อมองว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ชาติตะวันตกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ อการที่ สหรัฐประกาศจะเข้าโจมตีกลุ่ม มุสลิมในอิรักเนี่ยก็ยังน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่กระตุ้นในส่วนของการเข้าไปซื้อทองคำนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าดูประเด็นในเรื่องของการที่สหรัฐเนี่ยจะเข้าไปโจมตีในในอิรักเนี่ยก็ยังดูเป็นอยู่ในลักษณะที่ มีเงื่อนไขว่าจะเป็นการโจมตี กลุ่มมุสลิมที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศนะคะ ก็เป็นการโจมตีในในวงจำกัด แล้วก็ ผลกระทบที่อาจจะมีต่อแหล่งผลิตน้ำมันเนี่ยก็อาจจริงๆแล้วก็คงจะต้องดูเหมือนกันว่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าเนี่ยสถานการณ์ดูดูคลี่คลายลงเนี่ยก็ ต้องระมัดระวังในเรื่องของแรงขายทำกำไรในส่วนของตลาดทองคำอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ยังมีมุมมองที่ น่าจะอยู่ในทิศทางที่หนุนราคาได้เหมือนกันในในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าดูในส่วนของปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจเองเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐดูจะค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะคะอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ กดดันทิศทางของราคาทองคำเนื่องจากว่า เป็นแรงหนุนต่อดัชนีดอลลาร์สหรัฐให้ปรับตัวขึ้นนะคะแต่ก็ยังมองว่าน้ำหนักทางด้านการเมืองระหว่างประเทศอาจจะดูมีประเด็นมากกว่าในช่วงนี้ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องตามก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของรายงานการประชุมของเฟดนะคะรอบล่าสุดแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเนี่ยมองในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อที่ ทิศทางก็นางน่าจะอยู่ในระดับต่ำอยู่นะคะรายงานตัวเลขหลังจากที่การประชุม อี ซี บี รอบล่าสุดก็ยังคงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ดูค่อนข้าง concern เกี่ยวกับภาวะเงินฝืดอยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็มองว่า ในส่วนของราคาทองคำนะคะในช่วงสองสัปดาห์ก็ ยังมีลุ้นที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออนซ์อยู่นะคะ ถ้าสามารถยังสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ไม่หลุดลงไปนะคะ ก็เป็นโอกาสในการที่จะเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองได้ แต่ว่าก็ให้ทยอยทำกำไรไปก่อน ถ้าขึ้นไปชน ระดับประมาณ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ในส่วนของ เอส ห้า ในส่วนของ จี เอฟ คิว สิบสี่ นะคะ แล้วก็อาจจะพิจารณาเปิดลองเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง ถ้า ขึ้นไปทะลุระดับประมาณ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ไปทำกำไรอีกครั้งที่ระดับประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับสัปดาห์นี้ก็ฝากไว้ในเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็มองว่ายังเป็นโอกาสที่จะเข้าทำกำไรในตัว Safety Index Future แล้วก็ในส่วนของ Gold Future นะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ในอีกสองสัปดาห์ค่ะ สวัสดีค่ะ